อันนี้จะเป็นมะเขือคนเนาะแม่เนาะ
เครือคนเครือเครือ
เครือบ่เป็นเครือบ่ต้นหรือว่าบ่
เป็นต้นนะ
แต่มันมีหนามเนาะมีหนามแล้วก็มีมีขนอยู่เนาะแต่ว่าอันนี้เราไป
มีหนาม
ไปขูดขนเพิ่นออก <laughs> ตอนเที่ยงนำกัน อืมตามแบบธรรมชาติบ่ได้มี อีหยังใส่ลาย มีแต่หมากหุ่งด้วนๆเฮ้ยคนขี้ลือ คนขี้ลือ ใช่ลูก ให้เห็นอะไรก่อน
จ้า
เด้อทูจ้าหันตาแนมเบิ่งขนมพี่ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปาดุงเบิดสุขุสุคนเนาะโดย มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้กา ตามอนนท์ไปหน้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย โดยอนนท์น้อยไปหน้านำแม่ตู้แต่ตอนแลงมื้อเช้านี่เอ้ยตอนแลงวานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยเมื่อตอนเช้ามื้อนี้ก็ได้อ่าตามอนนท์น้อยมาหน้าพี่น้องเอ้ยอนนท์น้อยโทรหาสามสี่สายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งแต่ตื่นเช้ามา โทรมาสามสี่สายแล้วพี่น้องเอ้ยเออเฮาก็ได้ อ่าได้ตามเพิ่นมาเนาะ <laughs> โดย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งนำกัน มื้อนี้ก็ลัดมาทางตลาดพี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะลัดมาทางตลาดเช้าพี่เลยให้ทางอัน เบาแสนเนาะเพิ่นมาส่งพี่น้องเอ้ยเนาะมาส่งทาง อ่ามาทางพี่เลย มาทางลัดมาทางโค้งมาพี่ทางตลาดเซโนพี่พี่น้องเอ้ย พอดีว่าทางอัน ลัดมาทางไหนาพุ่นมาทางทงพุ่นนั่น ทางเปื้อนแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยว่าให้เบาแสนเพิ่นมาส่งทางพี่ อันลัดโค้งมาทางเซโนพี่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังสิขวมห้วยน้อยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะห้วยน้อยที่เฮาสิลัดไป อันหน้าไหนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ อ่าให้เบาแสนมาส่งฮอดนี่เนาะเพราะว่าทางมันยากพี่น้องเอ้ยเบาแสนก็กลับไป อ่าเฮ็ดเวียกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็สวยเติบแล้วเนาะสิเข้าสิบโมงแล้วเบาแสนก็เลยว่ามาส่งฮอดแต่นี่เนาะโดยเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปไปติดตามรับชมนำกันเนาะอันน้อยเฮ็ดหน้าแม่สิเป็นแบบใดพี่น้องเอ้ยโดย อันนี้ก็จะเป็นห้วยน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้น้ำบกลง หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย แนมเห็นพอดี พอดีเพียงบีแข้งพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำใสติ่งเลย เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนบ่ได้ตกพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็ตกอยู่ตอนเช้าเนาะฮอดประมาณบ่ายโมงก็หยุด เมื่อคืนนี่บ่ได้ตกก็น้ำก็ยุบไปอยู่พี่น้องเอ้ย ก็บ่แม่นว่าเพิ่นบ่อยากแห้งเนาะ เพิ่นก็อยากแห้งอยู่ทางก็แต่ว่า ฝนบ่ตกตลอด อ่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะย่างลัดทุ่ง ไกลเติบ <laughs> ยัง สิบกว่านาทีพี่น้องเอ้ยพอดี มาหอดหน้า ป่าเพลงเนาะ มาหอดหน้าป่าเพลงแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มแนมเห็นเถียงเฮาแล้วเนาะ มื้อนี้ก็สิพาป้าลุงมาเบิ่งทุ่งนาสีเขียวอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โดย อันนู้นหน่อยสิเห็นแม่อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ แนมไปมองกอไม่พ้วนลายๆพุ่นละพี่น้องเอ้ยเถียงเฮา ใกล้สิฮอดเถียงแล้ว ยาผู้พี่น้องเอ้ย เต้นเต้นเต้นมาแล้วผู้ <laughs> เดินมาเด้อไกล เฮ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะบอกจนเสียงพาว เฮ้ยคนขี้ลือ คนขี้ลือ ใช่ลูก ให้เห็นอะไรก่อน
จ้า
เด้อทูจ้าหันตาแนมเบิ่งขนมพี่ เอาบ่เอาบ่ เอาบ่ทูจ้าแม่ก่อน
จุจ้า
ขอบคุณครับ
อยากกินจ้า
เอาหิวเอาดุ ถุงแดง มาถุงขาวแม่หิวน้ำยาซักผ้า เออจะเอาแต่ตัวนั้นได้ดอก เอ้ยกินฮอดแม่นี่นี่ไปย่างบ่ ถือได้บ่ลูกถือได้บ่ เฮ้ยกินฮอดแม่อยู่บ่ ฮะ นอนหน้าน่ะเป็นได้ไดกินฮอดกันอยู่บ่นี่ฮะ
นุ่นไหนหาแม่
นุ่นให้หาแม่พร้อมบ่ ให้เฮ็ดหยังคือจังสัญญากันแล้วว่าบ่ให้ สัญญาแล้วบัดยังให้อยู่ ให้ <laughs> ให้ว่านนี่บ่ให้นะ หืม เออแม่ตู้มาเกี่ยวหญ้า
อย่างเมื่อว่าถ้าหิวกระบุนกระบือ
<laughs> กินฮอดแม่ย้อนนี่ไปจักหวะ <laughs> ใช่คือบ่มีหญ้าว่ามาเกี่ยวหญ้า
อ๋อ สิเริ่มไปเดี๋ยวนี้แหละ
โอ้กำลังไปบ่ ไปหาเมื่อเบิ่งอยู่เถียงเด้อลูกเด้อ โอ้มียาพะโลงพะลาพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อมาให้พ่อตู้นำ
แม่ชื่อยามา แม่ชื่อยาน้ำขนมมา
<laughs> ซื้อยาน้ำขนมมาผู้เพิ่นไปต้อนเลิกไกลไปรัดเอาแม่พี่น้องเอ้ย ป้ามาให้มาอัน หน้าอีกบัดนี้เข่าจนก้มห่วงพี่น้องเอ้ยเนาะออกห่วงหลายเติบแล้วเนาะ อืม เหือแตกเหือแตน โอ้ยอย่าอยากมาหลายเด้อลูกเอ้ยนาบัดนี้ <laughs> เมื่อยเหือแตกเหือแตนอะไร ไปไป ใช้ประตูขังยังอันนี้คือใส่หัวยังดีนี่
เออ
เอาได้บ่ลูก
แล้ว
นักเล่
ยันงัวออกไปกิน
นักเด้เราอะ
ชื่อยามา
ไม่
โอ้ย
บุ้ม
ฮะ
ชื่อยามา
ชื่อหยังลูก
ชื่อยา
ชื่อยาหยัง
ยายังอะนะ
สบายดีเด้อแม่ตู้เนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดย
ยานี่
อ้าประลัดแม่บ่ลูก
ยาจงยาจง
ยาชงบ่แม่นยาชงลูก ยาพารากับอันขนมนมอันนน้อย
เออนั่นแหละเพิ่นว่ายาชงน่ะ
ขนม บ่แม่นยาชงลูก อันนี้นะเป็นขนมเล็กน้อยขนมนมลูกล่ะ
ตัวไอ้รุ่นกินไหม
<laughs> มีหยังเบิ่งอยู่แม่ซื้อหยังมาให้อ่ะเบิ่งอยู่หะ
มาเบิ่งเนาะค่ะ
มีแนวมักอยู่บ่แม่ซื้อข้าวผัดมาพร้อมกินข้าวแล้วบ่ลูก
ยังกินแต่เช้าพุ่นนะอิ่มแล้วแต่เช้า
โอ้ป้าถ้าขึ้นกระท่อมกับธรรมัดทะแม่นดีดอ
เด้แม่ได้ยังค่ะ
โอ้โหโอ้นี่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 
ใส่มาให้แม่เบิ่งอยู่
ให้แม่เบิ่งดู
ให้ป้าลุงเบิ่งน้ำได้ลูกแม่ซื้อหยังมาให้
อ้าวอ้างอ้ายค่ะ
พุ่น ไปอ้างอ้ายพุ่นได้ <laughs> เค้กซื้อขนมเค้กมาให้ อ่า
อือฮึมันบกดู
ขนม
นี่กับอันนี้เด้นี่โอวันตีนเพิ่นอยู่พี่นี่พายเอายันเพิ่นนักกินนี่ฮะ
น่ะโอ้ตีนเจ้าเด้
โอวันตีนเพิ่นห้องเพิ่นห้องหยังลูกอันนี้นะเจ้าห้องหยังนี่นะ
โอ โอนั่งกิน
โอวันตีน
นะอันนี้ผม
โดยแม่ซื้อมาให้สองซองดอก
สอง
ดีใจบ่
นมนมเม็ด
อันนี้มันยัง
ดีใจว่า
นมเม็ด
ใช่ลูก
แม่ซื้อมาให้
ยัง
ขนมที่จาน อันนี้
อย่างน้ำแน่ขนม ขนมเจ้าซื้อแล้วแม่ตู้ซื้อให้บ้านนี่ได้แม่เอามาให้เลย
ขนม อันนี้ อันนี้อัน
อืม
ยังเมื่อยอยู่พี่น้อย
นี้ นม
โอ้ย
อันนี้
นี่ได้นมกล่องนี่กระดุกนะแม่ซื้อมาไว้เป็นแพ็คเนี่ยอย่ามาเจ้าอยาก
อันนี้
มาเดี๋ยวจะกินเด้อ
อันนี้ อันนี้
อืม
อ้าเปื่อยไปแล้วจังนี่นะได้ยังเป็นน้ำก้อนอยู่นี่กินท่านอยู่นี่
อันนี้ อันนี้
ตัวนี้ยังเป็นน้ำก้อนอยู่เอามาแต่บ้าน
แกะอันนี้ดอน
เออแจ๊ะนั่นจอนก็แจ๊ะ
กินนั่นก้อนบ่เอาเอาเม่นทงก้อนซะ
อืม
กินนั่นได้จัง กินโอวัลตินเด้อฉันก็กินข้าวก่อนเด้อเด้อนะเบบมาฮ้อนๆ
กินข้าวก่อนอ่าไปให้อ้ายรุ่นพ่อมา
อืม
อืม
ให้
ให้อ้ายอรุณ
แกะบ่ได้
อ้ายรุ่น
ให้แม่ตู้แก้ให้ลูกแม่ตู้แก้ให้ประตูเฮ็ดหยังเด้สัน
อ่าไปให้อ้ายรุ่นเออ มาแกะแกะ
นี่นะสบายดี
เนาะ โดยเรายังอันนี้
เราต่อว่าสิสานกระเตี้ยมุ้ยให้เขา
ก็เจ้าสั่งบ่
แมนเจ้าสั่งมันแต่ว่าสั่งกระเหิงแล้วแหละแต่ลำน้าผู้
อ๋อ อ๋อ
ว่าเพิ่นสิยาแล้วก็ยังว่าถ่าอยู่หั่นนะก็เลยเฮ็ดต่ออีก
<laughs> นึกว่าเพิ่นไปซื้อบ่งใหม่แล้วติ
เออ
อืมกินข้าวแล้วบ่สะพายกินข้าวที่ยังนะ
อืม ยังยังบ่ทันได้กิน
บ่ได้ฮอดตลาดซ้ำพอโน่นเพิ่นพาไปแล้วเพิ่น
หาสิขึ้นมาแต่เกี่ยวหญ้าเมื่อกี้นี่
พากันแบอันนั้นนี่ซื้อแบ
พากันไปเกี่ยวหญ้าได้นุ่นน้อยมาจะเกี่ยวหญ้าได้น่ะ
เออ
อันนั้นได้ลูกเจ้าเกียร์หญ้าได้จักซอบนะลูก ฮะ
บอกแม่แม่
บอกแม่อยู่เกียร์หญ้าได้จักซอบ
พกจอที่ได้
โอ้โห
หกสอบบ่เก่งแท้ ให้ได้
นุ่นนุ่นจีโร่
นุ่นไปขี่ล้อซื้อจักบ่
ไอ้ นุ่นจะจีโร่ที่ไหน
นุ่นขี่ล้อ
ที่ได้นุ่นก็ไปคาดหญ้าให้ตู้ใช่ไหม
ไปคาดหญ้าบ่
ยี ยี จีโร่
มันยังติดแก้มนะลูก
เก่งง่ายลูก
มาเบิ่งอยู่หะ
หญ้าเนื้อ หญ้าเจ้า เป็น
น่ะ
คัน
น่าเลย
หญ้าบ่ติดแก้มนะลูก
น่ะ
กินกินคันอันกินขนมอันน่ะนมนั่นเบิดแล้ว กินข้าวเด้อเด้อจังใหญ่ไวเด้อ
นั่งนั่งกัน
โดยนางน้ำกันกับอ้ายลูก
น่ะของเพิ่นเอามาว่าหรือยังเท่านี้แล้วเพิ่นกินเบิดอ่ะ
เออยังเหลือแต่นมกล่องหนึ่ง
กับอ้ายเพิ่น แต่ว่าก็บ่ได้ต้อน ให้อันกระดิ่งกระดีดขึ้นเมื่อบ้าน
น่ะ น่ะที่ส่ง
อ่า บ่ได้มานั่นได้ คือบ่ได้เห็นบ่เมื่อน้ำแม่จังว่าอยู่น้ำแม่หน้าเนี่ย
เอ้าเมื่อนะแม่อยู่นะแม่แล้ว
อืมเนี่ยอันนี้มันสีเช้าเย็นเนี่ย
แม่กินเด้ออันหนึงลูก
ให้แม่ตู้กินบ่อันหนึ่งดู
แม่กินอันหนึงบ่
กินตัวนี้เมนูอ่ะ
โอ้ย
กินตัวใด
นี่
กินสีเขียว
ให้แม่ตู้กินสีเขียวพี่น้องเมืองแน่
สีเพิ่นบ่มักบ่จัก
สีเพิ่นบ่มักให้แม่ตู้กิน
นี่เด้อข้าวเด้อลูกเด้อกินข้าวเด้อ ป้ามาอีกบัดนี้รถอยู่ไฮ่นาเฮา ก้มห่วงแหละเนาะ
อืม มาอีกวันหน้านะพอดีเริ่มเดืองไปไล่บัด
มาอีกมื้อน่ะเป็นสีทองเลยติ
เป็นสีดำ
ว่าอะไรก็เป็นสีลำ เป็นสีลำมันก็เป็นข้าวปากอ้าและก้นอ้าและลูกสีลำ อ่าแต่มื้อนี้เห็นแสงแดดหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าอันเห็นมืดพ้นอยู่บ้องบ้านหนองขี้ตมจังลืมว่าคือพ่อว่าลืมกันจ้อง
อืม
เอ่อ อยู่อันนั้นบ่ ทางอันหน้าบ่ได้ตกบ่คืนนี่
บ่
อืม
บ่ได้มีผลนะ
ปลาเพิ่นบ่ได้มากินนั่นนะบ่บัดนี้เนาะคือบ่เห็น
มันกินดอกข้าวน้ำเลยวะ
เออดอกมันเข่ามันออกมันดอกกินดอกเข่ามันบ่มาใกล้เนาะบัดเนาะ
อ่า
เพราะว่ามันหล่นอยู่หม่องไหนมันก็หล่นลงเลยเนาะดอกเข่า
อืม
ป้ามาอีกวันนี้ก้มห่วงเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ จะว่าอันวิทย์บุญ
มามาเยอะมาต่อเนี่ย
เดือนเก้านี่ จะว่าสีเหลืองบ่จักนี่เนาะ
เนื้อคำไม่ได้ก้มเกี้ยงให้กับบ่เฮิงเด้อเขา
อืมนะพี่น้องอันนี้ให้เบิ่งใกล้ๆนะก้มห่วงแล้วเนาะย่านแต่ผลทึ่นลงมาแล้วเป็นข้าว ก้นอ้าแน่เนาะ
อืม
อ่าตะ ผู้แนมไกลๆสุบรูปอยู่พี่น้องเอ้ย มันสะท้อนกันกับแสงเลดเนาะ ประตูเอาหน่อไม้ไผ่บานนี่บ่เฮ็ดประตู
ฮะ
เจ้าเอาหน่อไม้ไผ่บานนี่บ่เฮ็ดกระเตียวมวย
เออแม่นเอาหน่อไม้นี่นะ
อ๋อโดย
อ่าอ่า
เออว่าสิเอาลงกับไม้คือว่านก็ แต่บ่ได้ลงไปมันบ่มีเวลา
อืม
อืมบ้านนั่นบ้านนี่แล้วก็เลยยากนำงัวแน่บ่มีผู้อยู่นำงัวยันงัวออกกินข้าว
กินบ่ลูกข้าวแม่ป้อนบ่ เบิ่งหาแม่ซีมึงดูค่ะ
ก็เลยเอาหน่อไม้อันนี้เลยติ
เออ
มันก็มีลำแก่อยู่แล้วบ้าบ่พอ
เออมีอยู่ แบบนี้แหล้วเออ
น่ะลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยพวก บ่อันนั้นนี่นี่เฮาเฮ็ดอันตอกมัดเข่าได้บ่พอ
เออได้คือกัน
ได้บ่
ได้อยู่
นี่เด้หลายหลายลำเลยเลยเนาะ
อ่าได้อยู่
หลายลำเติบเลยได้พี่น้องเอ้ย
อีแบบ
โอ้เข่าออกมากแล้วปีนี้ยังบ่ได้ตอกมัดเข่าอยู่
อืม ยังมันบ่แดดได้หาสิเริ่มมาเริ่มแดดมันนี่
ถ้าว่าแดดนี่ก็ได้จักไว้แล้วนี่เนาะ
เออ จังมือก็
อ่า
ได้เอาได้นี่
เพราะว่า เข่าเฮาออกหมากออกห่วงแล้วพี่น้องเอ้ยต้องได้เตรียมตอกมัดเข่ามันยังไว้แล้ว โดยมาฮอดอนนน้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโดย มาฮอดธงหน้าสีเขียวแล้วพี่น้องเอ้ย ธงไห้ธงหน้าสีเขียว พ่อแซนถามอยู่ว่าบะแดงเมื่อบ่วะ
เมื่อบ่บ่แดง
เมื่อบ่บะแดงนะลูก
นุ่นตันในเมื่อ
อืมยังบ่ได้อยากเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย แม่ว่ายังบ่ฮู้เด้อว่าต้องมาถามเบิ่งอนนน้อยก่อนว่าว่าสิได้เมื่อหรือบ่ได้เมื่อแม่ว่า พ่อถามหาเจ้าอยู่ <laughs> ก็ไม่ได้เมื่อบ่ได้เมื่อก็พังเบิ่งบ่แรงเนาะพี่น้องเอ้ยถ้าผลบ่ตกห้ำก็สิพากันย่างเมื่อแหละทางก็ยากซ้ำพี่น้องเอ้ยแซ่บบ่ล่ะไอ้รุ่นสบายดีนะลูก
แซ่บ แซ่บสบายดี
โดยสบายดีป้าลุงแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ อ้ากินแซ่บแล้วมาปะแม่
กินมันนี่
กิน กินโอนั่นตินเหรอเอิ้นป้าลุงกินน้ำแน่ลูก กินโอวันตินเด้อเชอะ
กินโอนั่งกินเด้อเออกินเอานั่งกินนะ
โอ้ย <laughs> จักแม่นไปสั่งเว้ยจำเห็นหน้าแม่เลย กระบึงกระบือสะดีสะลิง บ่เมื่อคืนนี่แม่ได้ยินว่าเจ้าไห้บ่ได้ยินข่าวว่าเจ้าไห้แม่นบ่
มีอยู่
เจ้าไห้เฮ็ดหยัง ฮะ
ให้งาแม่
ไห้หาแม่ ไห้เฮ็ดหยังไงแต่ว่าสัญญาจับมือกันข้างในว่าบ่ไห้ว่ะจังมานอนนำแม่ตู้ ผัดมาฮอดหน้าได้ว่าไห้ กินขนมกับอันโอวัลตินพี่น้องเอ้ยเพิ่นสร้างไว้ ตื่นเช้ามาแล้วโทรมานำนำสามสายสี่สาย
นุ่นตัวแม่ ได้ นุ่นตัวแม่ได้
<laughs> หลายสายบ่ โทรหาแม่หลายสายเลย
ได้ใจจำนี่
จำนี่หลายบ่นั่นน่ะหาบ่หาสายผู้
หาใจ
เป็นหยังจังโทรหาแม่นะลูก
เฮ้ โอเค
มันสิบอันนั้นน่ะลูก
จิบ
ถ้ายกขึ้นมาเบิดคู่นิ้วแบบนั้นน่ะแม่นสิบนิ้ว
มันสิหกสี่ผู้ใด
จิบนิ้ว
โดยสิบนิ้วถ้ายกขึ้นมาเบิดสองเบื้องลูกสิบนิ้ว
แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องว่าบอกเลข
อ้ากะคักแล้วบัดนี้คักแล้วบัดนี้เอาเสื้อเซตหนึ่ง <laughs> มากับพากันอยากกินโอวัลตินเลย เย้แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
ตรงนั้น
เก่ง
เอ้ยไป
ง่วนดีดอก
โอ้ยไปเฮ็ดของง่ายก็
ตรงนั้นง่วน
อ๋อเนะเจ้ากระเป๋าเอาเดี๋ยวดูก่อนสิกิน อืมอืมอย่าให้เหียเดี๋ยวลูกเราคอยกินจับเจืออย่าเฮ็ดแบบนั้นกินจับเจือสดเอาลูกสดเอา กินกับเค้กพี่น้องซื้อเค้กใหม่เพิ่นอยากเอาบ่วงไงไปแล้วไปแล้ว
น่ะเอาบ่วง
คอยกินนะหามเด้อยันมันฮ้อนคอยพาน้องเป่ากินด้วย แม่ตู้เฮ็ดหยังซะนี่
แกะมากะเทแกะได้หมักเทแกะตำมาหุ่ง
อ๋อกำลังสิเฮ็ดเมนูตำหมักหุ่งเนาะพี่น้องเอ้ย
ตอนเที่ยงกินข้าวเที่ยงบ่มีนะกิน
แนวกินแล้ว <laughs> เอาไม่แนวกิน
ยุงบ่มากินบ่
ยงอยู่ไส
ยุงบ่กินบ่ใช่ดอกจังว่าบ่มีได้กินติ
โอ้แนวกิน <laughs> แนวกินแล้วอันนี้มากระเสกเนาะพี่น้องแก้มากระเสกไปตำใส่มังฮง นี่อันนี้กับมังฮงเฮา
มะเขือเอิกบ่ได้บ่นำนี่
บ่ได้บอกเกิกมาพี่น้องเนาะเดี๋ยวลงมือตำหุงก่อน
เด้ยังอยู่หน่อยน่ะยังชีหน่อย
นะ ยังบ่ได้ล้างบ่
ยังได้เหรอ
อ่า
จ้องอยู่
ใส่หมัก
อิ่มแล้ว
พริกเนาะพี่น้องเอ้ย
ว่าเดี๋ยว
ยังบ่ได้ดุโอนตินนะ
เฮ้ยเอายังให้เอางูจ้อให้
กระเทียม กระเทียมก็มีแต่กระเทียมหัวใหญ่เนาะ ใส่สองหัวนี่มันพอเลยนะสองหัวสามหัว
เป็นห้องหัวเป็นห้องยิ้ม
ยิ้มบ่
อืม
จำหัวแล้วเป็นหัวใหญ่มันนะติ
หัวใหญ่แล้วเบิดหัวมันล้นนะงงมัน
ก็ได้ยิ้มเนาะสามยิ้มพี่น้องเอ้ย ขนาดยิ้มยังใหญ่ปานนี้บ่ หัวสิซ้ำได้
อืม
พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิมา ตำอันนี้ก่อนบาด ตำมักพริกก่อนมักพริกกับมักพริกกันหาวเนาะมันโดดช่องสิหยาบเนาะ
มันไม่หมักพริกชุก
ฮะ
มันไม่หมักพริกชุกครับ
มี มันยังดิบอยู่บ่พริกน้ำตกนะ
ยังเคี้ยวอยู่
นี่อย่างเบิดเลยโอ้มันติดนะ
เออเบิดได้กะยา
ได้จะลงดินตารางบ่ลูก
คือบ่กินเบิด ไอ้รุ่นคือบ่กินแล้วมันเบิดของน้องน่ะ
เอาอันนั้นกวบไปไปลูกไปเอาถ้วยกวบไปเด้อแมงวันเด้อลูกเด้อ อย่าแมงวันนั่น ลงไปตอมนะฮะ เห็นอยู่บ่
โอ้เนาะ
อู้เกือบพง เกือบถึงตาโอ้ยสัตว์มา
อืม
มันอยากอาบน้ำ
อยากอาบน้ำเด้ อาบกับไอ้อรุณเด้อเสด้อ
มันจะอาบ มันจะเสือเองแล้ว
จะแก้เป็นบ่ลูกแก้บ่เป็นให้อ้ายแก้ให้หัน อันนี้จะเป็นมะเขือคนเนาะแม่เนาะ
เครือคนเครือเครือ
เครือบ่เป็นเครือบ่ ต้นหรือว่าบ่
เป็นต้นนะ
แต่มันมีน้ำเนาะมีน้ำแล้วก็มีมีขนอยู่เนาะแต่ว่าอันนี้เฮาไป
มีหนาม
ไปขูดขนเพิ่นออก <laughs> ขูดขนเพิ่นออกได้พี่น้องเอ้ย
อ้าวมักนาวเอาบ่ ไป
นี่เอาบักนาว บักนาวดอกก็สิเบิดได้
จักอยู่ทงมาแล้วเบิ่ง
อันนี้ก็พอแล้วมั้งเนาะ
อืม
เพราะว่าอัน
หมากนั่นพร้อม
หมากอันเกลือคนเฮาก็สมเลยเนาะ พอรสชาติสมๆอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ชมได้บ่แซ่บจะตัดนัวเบิด
น้ำตาลเฮาอยู่ไส
เด้อ เด้อ
อันนี้
เฮ้ยเทิงห่านพุ่น
โอ้เทิงพุ่น
เอาให้เพิ่นกินว่านี่น่ะ
อืม
อยากกินข้าวจ้ำน้ำตาล
เบิ่งเอา อาบน้ำเลยลงไปอาบน้ำเลยพี่น้องเอ้ยปุ๊บปุ๊บ
ไข่ตอดหำ
<laughs> ไก่ตอดหำแล้วคนน้อย
ไข่ตอดหำมินเพิ่น อาบเกลือเด้อเด้อ
เอาปลาเด็กมาใส่บ่เนาะ
อืม
ปลาเด็กนี่ใส่มันจะแซ่บเนาะ
เล็กหายใหญ่
ปลาเด็กให้ง่าย ปลาเด็กอันนี้เป็นปลาเด็กตอนพี่น้องเนาะตำ ต้องเอาตอนใช่น้ำ
ลายแล้วเค็มเลย พอแล้ว
ต้องเชื่อคนปรุงนะ
เออ
<laughs> ถ้าไปคัดค้านกันนะมันสิบ่แซ่บ
อย่ามันเค็มมันออก ว่าสิอร่อยอ่ะมันคือเค็มมาได้ฮะ
อืมย่างมา เหือแตกเหือแตนเหือยบหน่อยหนึง มาเฮ็ดแนวกินต่อเหือออกต่อ อืม อยากสิเว้าเลย
สุดยอดเรื่องเพชรว่ะ
สุดยอดเรื่องเค็ม เพิ่นยำเอาได้พี่น้องเอ้ยบางหงกันนะ มานาทันที ต้องกินอันอิหยังก็ตำบักหุ่งเนาะ ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้พี่น้องอยู่นา
เมื่อตอนนั้นอาหาร จ้ะ
ปลาปลากะ จับยากบ่ได้กินซ้ำ
กิโลที่จำไปได้คือคุดฝนตก
กินเอา แนวแซ่บแน่กะไก่พอตู้นะ <laughs> ไก่พอตู้อ้าวเป็นได้กินมัน
กินมันคือสีแซ่บอยู่ค่ะ
สัมผัสกิน
ทุกสีออกคือเข้ม
<laughs> มันก็เสกเฮาพี่น้องเอ้ย มันก็เสกใส่ลงไป
มึงเด้อตกอ่างเด้อ
ยังอาบน้ำอยู่ พากันอาบน้ำกับอ้ายอ้ายกินข้าวแล้วบ่
ยัง
อ้ายอรุณนะ
ยัง ฉันได้กิน
อืม
ผ้าอาบเด้อมากินข้าวเลยลูกเด้อ
หอมตวดๆได้พี่น้องเอ้ย ชิมอยู่ไหม
โอ้ใหญ่เอ้ย
เป็นไง
อยากเข้มอยู่นั่นหนึ่งเลย
อย่าเค็มบ่เอาน้ำตาลทีกว่า
บ่พ่ออะไรน้ำตาล
อย่ามันนั่นโพดบ่
น้ำตาลกับพ่อเหรอ เอาพอดีแล้ว เกลือเนี่ย
เพื่อกินกับผักบ่
อืม
อืม อืมเอาจานใหญ่ๆเขาลงมาเลยเนาะ มาพี่น้องเอ้ย จวดจวดตอนเที่ยงน้ำกัน อืมตามแบบธรรมชาติบ่ได้มี อีหยังใส่ลายมีแต่หมังหุงด้วนด้วน
มีอย่างมากมายป่ะ
มีอย่างมากมาย เน้นสำคัญที่สุดคือรสชาติเนาะ รสชาติพี่น้องเอ้ย อืมเบิ่งเอาคำใหญ่ๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อืม ไม่กินโดนเลย แซ่บแซ่บไปหน่อยเดี๋ยวรอให้สาวพลอยเอาข้ามาก่อนเนาะ ครับมัน
มาเลิกแล้วเด้อเลิก
เด็กๆเขาอาบน้ำได้หรือเปล่า
ยังเนาะ
เลยค่ะขวบไม่กินแตน มาเด้อมากินตามบังฮงยามเที่ยงน้ำกันพี่น้องเนาะ
อืมขวดที่ใจนะมันนั่นแล้ว
ขวบไม่กินแตนพร้อมบ่ เดี๋ยวถ้าพอแล้วเอาอันพักขึ้นมาพี่น้องเอ้ย เอาผักคะบ่ถ้าพอเอาผักคะบ่ กับผักแป้นเนาะ อืมผักแป้นพี่น้องเอ้ย
บ่อยากมาเลยแม่เอ้ยน่ะ แนวได้ได้บ่กินบ่เจ้าน่ะ
มามากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะตำบังฮง เอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนเนาะขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งแม่น้องอนุนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี